คิดว่างั้นนะ ตราบใดที่มันไม่กระตุก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คนมันเยอะเกินเปล่า
Frame rate เป็น unlimited
เซิร์ฟรองรับไม่ไหวอะไรเงี้ย
ลองเปิด VSync ดิ
ผมว่าเก็บ
เออเปิด VSync ช่วยได้นะ
เก็บดอกไม้ให้ไอ้นี่น้องทีช
เอ๊ะทำไมกูไม่วิ่งนะ
ดอก ดอกไม้อยู่ไหนวะ ดอกไม้ ให้ของขวัญอีกคนเดียวก็ครบแล้วเนี่ยภารกิจ
วิ่งละ
คนอื่นก็จะเป็นแบบเราปะวะ
ทำไมวะนี่กูเปิด VSync ลื่นปื๊ดเลยเพื่อน
ใช่หรอ
เออ
มันลื่นตรงไหนวะเพื่อน <laughs> ไม่เห็นช่วยแล้วกูเลย
เอ๊ะทำไมกูลื่นอ๋อกูออกจากนอกเมืองงั้นวันนี้เราจะไม่ค่อยเข้าเมืองกันแล้วกันนะ
โอเค
ได้แล้วเพื่อน
ได้แล้ววะ
เอ็กร่อนแล้ว
ได้แน่ๆใช่ไหม
ได้แน่ๆเนี่ยร่อนอยู่เนี่ย
กูต้องวิ่งไป อ่า ถึงแล้ว ต้องกลับไปห้องนั้นน่ะเหรอ
ใช่แล้ว
ห้องนี้ใช่ปะวะ โอ้โห ลื่นปื๊ดเลยมึง ไม่ต้องเปิดแล้ววีซิงอะอะไรเนี่ย
ออกนอกเมืองใช่ไหม
เออ ทำไมมันดูฟ้าๆวะ ไม่รู้คิดไปเอง
เอง
แล้วไงต่อ
ไปตักน้ำจาก ฝั่งไหนสักฝั่งหนึ่งอะแล้วก็ไปรดตรงกลาง
ตักน้ำ ตักดิ เออ
กูพูดที่เหอะยังร่อนอยู่ <chuckles>
โอ้โห แล้วก็มีพาราหงโผล่มาอีกตัว เฮ้ย อ้าว แล้วจีน่ากับเฮกล่ามาจากไหนวะเนี่ย โอ้หลอกมาหลอกเราเปิดไง
อืมกูก็งงเหมือนกัน
มาหลอกเราเปิดไง โอ้โห ยังไงต่อ เข้าไปเลยใช่ปะ
เข้าไปเลยแล้วก็มาคุยกับจีน่าใหม่
เข้าไปแล้วก็ escape ตรงนี้เขียนว่า คำจารึก ฟีนิกซ์ที่ที่ปกป้องสถานที่แห่งนี้และผู้คน ปล่อยให้สายลมนำพาคุณไป แล้วก็อ่านไม่ออกแล้ว คำสุดท้ายจางจัดๆ อ่านแล้วไงต่อจีน่า
Need any help? Hmm. <laughs> Mm. <laughs>
ข้ามเลยครับ
Well, <laughs> back to my research.
อ่านแล้วไงอ๋อ มันต้องเข้าไปข้างในอีก โอ้โห กว้างจัดจัด ข้างในมีอะไรให้ทำอ่ะ โอ้คุณถูกเพิ่มมาเพื่อปกป้องคุณ ห้ามทิ้งศรัทธาและกษัตริย์ เราจะปลอดภัยเมื่อท่องไปในดินแดนแห่งอื่นอีกครั้ง โอ้โห ไปไม่ได้อ่ะ อยากได้ เครื่องร่อน
Ever feel like there aren't enough hours in the day? Huh. Did I eat today?
ชิบหายแล้ว จีน่า
Learn anything new?
อยู่ฝั่งนู้นเหรอกูข้ามมาฝั่งนี้แล้วอะ
Oh.
<laughs> กูกลับไปหามันยังไงอะโทษทีร่อนสนุกไปหน่อยจีน่าจีน่ากลับไปหามึงยังไง
I forgot to eat again.
แบตเตอรี่โบราณ เรียบร้อย แล้วไงต่อ
แล้วก็ออก
Like a bird อันนี้นี่เป็นใหม่อะ
ไปกัน
ไปคุยกับนาจุมะนะครับ
อ่านั่น แหละ
Like a bird ชีวิตที่ดักเป็นดั่งนก หรือชีวิตที่เหมือนนกอะไรวะ ไปเถอะไปก่อนตอนเนี้ย
ปีกไงปีกไง
นาจุมะอยู่ไหนอะ
อาจุมะอยู่เมืองอีกเมืองหนึ่งอะ
โอ้
ใช่สู้ๆเพื่อนนี่แหละที่กูบอกว่าอยากมีม้าเฮ้ย
คุณงเงียนะ ไปเป็นเพื่อนหน่อยดิ
ไม่ใช่กูกูอยากเป็นเพื่อนแต่กูออกยังไงคือเนี่ยกูติดกูติดอยู่อีกฝั่งหนึ่งกูบินข้ามมาแล้วแต่กูไปไหนไม่ได้
มาวะ เฮ้ย รู้สึกเริ่มไม่หน่วงแล้ว ก็ยังหน่วงอยู่หน่อยๆ คิดเองเนี้ย น้องทิชอยู่ไหนวะ ต้องเอาของให้น้องทิชก่อน ทิชอยู่นี่กำลังเข้าหมู่บ้าน โอเค เจอแล้ว
How are you liking Kilima? Yes!
ให้วันละดอก
อืม
Stop by again soon.
ขอบคุณ ภารกิจครบแล้ว แล้วก็ไปคุยกับคีเนลได้ โอเค ไปเมืองต่อไปไปยังไงวะ
ที่ไปตรงที่เราล่าสัตว์ไง
ต้องผ่านทางนี้
ที่ไป ที่เราไปเหมืองแล้วขุดไม่ได้อะ
ต้องผ่าน โอ้โห ต้องวิ่งไปนู่นเลย โอ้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 เข้าใจแล้วว่า generate อยู่ นาจูมะ นาจูมะ นาจูมะอยู่ไหนวะ น่าจะออเนี่ยจะละ อยู่ฝั่งตรงข้าม
Oh, hi.
สวัสดีนาจูมะ อ้าว ก็เมียพี่ฮาโดรินี่ ใช่ไหม
ใช่
ใช่หรือเปล่า น้องหรือเปล่า <laughs> อาจจะเป็นน้องหรือเปล่า
เหี้ย
Aw.
เออยินดีให้รู้จัก
Aw. Yes!
สอนแจ็คเกี่ยวกับ hang glider ได้ไหมอ่ะ
Hey! No.
คือตอนนี้อยากเล่นมากเลย hang glider
Uh. Okay.
เรียบร้อยครับ จะต้องไปหาของให้เขาหน่อยนะ แซปแซปบูทฟาบริก โอ้โห จะไปหาจากไหนวะเนี่ยชีวิต ไม่อยู่ดีก็เจอ เจอกระเทียมแบบผุดขึ้นมา อะไรวะน่ะ
อืม
ที่บ้านน่าจะมีนะ ของพวกนี้ โอ้ย กดผิด เบ๊เข้าไป โอเค ต่อไปเราต้องไปหาของใช่ไหม แซปบูทน่าจะมีอยู่
กู กูแนะนำให้ไปซื้อเลย
อ๋อเหรอ ต้องวิ่งกลับอีกแล้วเนี่ย เก็บไป
ซื้อร้านเฟอร์นิเจอร์
ร้านเฟอร์นิเจอร์ร้านไหนวะ เจอแล้วร้านน้องคริสนี่เอง <coughs> คนอื่นก็มีชุดใส่แบบโคตรโหดอะเรายังสมถะอยู่เลย
เฮ้ยเขาเรียกชุดชาวบ้าน
อ๋อชุดชาวบ้าน
เราอะ เราไม่ได้กรรมฐานแต่เราก็เรียกชุดชาวบ้าน
นี่ใช่ไหมร้านเฟอร์นิเจอร์ ซื้อตรงไหนนะ ห้าอันกับสามอันใช่ไหม อันนี้ห้า มันเลือกไม่ได้หรอ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีสอง ไอ้ไม้นั่นเราต้องไป <laughs> ตังค์ไม่พอ
อือหือ
ไม่นะ กลับบ้านก่อนก็ได้วะ พรุ่งนี้ค่อยไปใหม่ เฮ้ยตอนนี้บ่ายสองเอง ไปตกปลาก่อน
โอ้โหพูดเลยเวลาในนี้แม่งนานมาก
<laughs> โอ้โหใช้ไม้สาม โอ้ มีอยู่สามพอดี ซื้อมาทำไมเนี่ย กูมีอยู่แล้วนี่หว่า มีหนังอยู่ตั้งสามอันแล้วอ่ะ ขายได้วะ
หนังหนังต้องใช้ห้า
ใช่ ได้แค่ห้า
ไฟเบอร์สอง
หลังจากนั้นไม่ต้องขายแล้วใช่ไหม
แล้วก็ไม้แปรรูป
อุ้ย กดผิด
สามป่ะวะ
ขายหนังไปสามแล้วกัน ใช่ไหมแพ้รูปสาม
พูดตกปลาที่บ้านเนี่ยได้ตังค์เยอะสุดแล้ว
เออ ซื้อผ้า ซื้อผ้า ซื้อผ้า
เคยดูนี่ไหมมื้อมื้ออาหารสุดพิสดารในต่างโลกอะ
เคยดิ
กูคือเฟนริว
<laughs>
แต่เป็นในมาในร่างเต่า
อะไรวะน่ะ
<laughs>
มึงต้องเป็นคนทำอาหารวะ มึงต้องเป็นตัวเอกไง แล้วกูเป็นเฟนริว
มึงเป็นคนเทมกูมึงต้องเป็นพระเอกสิ
<laughs> เต่าในร่างไอ้นี่เอ้า ร้านเฟอร์นิเจอร์อยู่ไหนอ่ะ
เอกเอก อยู่ร้านแรก เฮ้ยวันนั้น
Library เฟอร์นิเจอร์
จำได้ว่ากูอธิบายให้มึงฟังแล้วนะร้านไหนเป็นร้านไหนบ้าง
อ๋อ นี่นี่นี่ร้านนี้
<chuckles>
อ๋อ นี่ร้านเฟอร์นิเจอร์นะมันร้านเสื้อผ้าปะโถ ซื้อผ้าได้แล้ว ร้อยเก้าสิบเนี่ยโคตรแพง
ดูนะฮะ กูมีเจ้านายขี้ลืม
<laughs> เรียบร้อย อ้าว มันต้องไปตัดไม้เองอะ
ตัดไม้อะไรวะ
ตัดไม้แดงๆอะ เพราะว่ามันไม่ขึ้นว่าไอ้นี่ achievement สำเร็จในในนี่กู
อืมไม้แปรรูปนะ
ไม้แปรรูปเหรอ ไม่ใช่ไม้แดงเหรอ อ้าว มันคนละชื่อกันนี่หว่า
ไม่ใช่ไม้แปรรูป
โอ้ หลง
กูก็บอกไปแล้วเนี่ยไม้แปรรูปมึงไปย้อนฟุตดูเลยกูยกกูบอกว่าไม้แปรรูป
หัวเรา หัวเราคิดไปเรื่องนั้นแล้วไง คือแบบชื่อมันแตกต่างจากคำว่าวูดปุ๊บ กูคิดไปอีกเรื่องอะ
หาย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยกูก็เลยเอออตามไงผิดที่มึงนะเนี่ย
เอ้า ไปทางไหนนี่ ไลท์อะเบิร์ด อ้าว ต้องไปหานาจูมะหรือว่ายังไง ก็ไปหานาจูมะถูกแล้วนี่หว่า
ทำไมวะ
งงอะไรวะเนี่ย
ใช่
<coughs> น้องนาจูพี่มาแล้ว
Oh.
อยากเป็นแกน hand glider อ่ะตอนเนี้ย เยี่ยมไปเลย โอเค ฉันจะสอนใช้เอง
Guess I'll see you around.
ไม่ใช่ผิดไม่ผิดเฉยไม่ผิดมันน่าจะอยู่ที่
ได้มาแล้ว hand glider กดใช้ไง
แม่น้ำ กด spacebar กระโดดแล้ว spacebar
วู้ฮู้ก็ยังใช้ชีวิตลำบากอยู่ <laughs> อยากได้ม้ามากกว่า เฮ้ย
ดูนะครับมันได้คืบจะเอาศอก
ที่นี่มีผีเสื้อดำด้วยฮะ ไหนภารกิจต่อไปคือการตามหาปูม้าใช่ไหม
ไม่มึงต้องไปคุยในห้องนั้นก่อน
ไหนอ่ะ มาในเคนย่าเพิ่งไปนอน
เอ๊ได้ตั๊กแตนแล้ว
อ๋อ โถเอ้ยมันปีนไม่ได้ เอานี่ไง ใช่หรือเปล่าเคนย่า
Today just seems to drag on and on and on.
คนใหม่ก็ หรือเราเคยคุ้น อุ้ย คนนี้เซ็กซี่ กว่าน้องชีสอีก
เฮ้ยเฮ้ยเจอทางเข้าเหมือนท่ออะไรสักอย่าง
เขาจะให้บูปินด้วยอ่ะ น้องเคนย่า เป็นพี่สาวหุ่นแซ่บนะ
Yeah.
Yes. Uh.
ผมให้ดอกไม้ด้วยแค่นั้นแหละ ไม่ชอบดอกไม้ซะด้วย กวางตัวนั้นมีลูกธนูไหม
ไหนวะ
ลูกวุ่น เบิ้งดิเบิ้ง
หนึ่งสองหนึ่งสองสาม ยิงสองไงสัส
<laughs> แล้วจะนับหนึ่งสองเพื่อตอนแรกอ่ะ
ก็มึงพูดจบว่าเบิ่งดิเบิ่งกูก็เลยนับใหม่
นี่อยู่
อันนี้จะใช่กูช่วยยิงไงแต่กูได้ของด้วย
อ้าว ลืมลืมลืม นี่นี่ตัวนี้
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยว อ่ะ
เออนับมึงนับมึงนับ
หนึ่งสองสาม
ให้กูเดาดอกแรกมึงวืด
ไม่ใช่ยิงลมเมื่อกี้ธนูไม่มี โถ่เอ
โอ้ยเหี้ย
้ย
ไม่ได้ดูเลยว่ามีลูกไหม
แม่งเอ้ยเฮ้ย นี่ทำอาหารได้ปะ <laughs> มันรู้ว่ามันจะถูกกิน สองร้อยสามร้อยเมตร ทางไหนวะ ดูแผนที่แป๊บ
ตามมาไอ้สัตว์
อ๋อ มันต้องขึ้นนู่น ไปหาจีน่า เราเป็นสไปเดอร์แมนไปเกาะได้ไหม เฮ้ย มีแรงอย่างนี้ด้วย ชิบหายแล้ว
เออเก่งในโพ
เฮ้ย let's go
มันมันทันด้วยถ้ามึงรอกูอะ
<laughs> รีบไงรีบไงรีบไป
ให้กูมาทำไมวะเนี่ยทั้งที่กูเข้าไม่ได้
มาเป็นเพื่อนไง
อ๋อ
นะครับ ให้ทำอะไรตอนนี้
บิอ่าไปคุยกับจีน่า แต่มึงบินข้ามไปนะเดี๋ยวโง่เหมือนกูอีก
<laughs> เดี๋ยววินเล่งเยอะเลยดิ
กูไปเลยกูจะ กูจะบินอย่างเดียวไปเลยอะ
มาแล้วจีน่า
Sorry, I was in my thoughts.
อืมโทษทีได้อะไรนะ hang glider มาแล้วใช่ไหม แน่นอนไปฝึกบินมาแล้วด้วย มา เดี๋ยวให้ผมทำเอง
บินข้ามไปยัง
Huh?
ยังใจเย็นกำลังคุยอยู่
Oh, you've already left.
คือถ้าจะศึกษาเกี่ยวกับมนุษย์ก็คือศึกษาเกี่ยวกับผมก็ได้นะ <laughs> วันนั้นไม่ทำอะไรเลยคุยเสร็จแล้ว ให้เราโดดข้ามไปเลยเหรอ
ได้โดดข้ามไปเลย
โดดข้ามไปตรงไหนอะ
ข้างล่างอ่ะที่มันเป็นบันได
ข้างล่างใช่ไหม
พื้นพื้นเรียบๆอ่ะ ไม่ใช่แม่น้ำนะจ๊ะ
<laughs> มีซ้ายกับขวา ซ้ายขวาปิด
ไปทางซ้าย ซ้ายเดินไม่ต้องเข้าบันไดเดินล่างๆมา เราจะมีประตูทางขวา เลี้ยวขวามาเรื่อยๆ เดี๋ยวนะถ้าจะเจอหลุมน้ำพุ
หลุมน้ำพุไหนวะ ต้องขึ้นไปก่อนเลย
ที่เป็นหลุมอะ ไม่ข้างล่างข้างล่างเดี๋ยว
ข้างล่างเหรอ
ข้างล่างอะไม่ต้องเดินขึ้นบันได
อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว ตากน้ำอีกทีนะ
ยืนยืนยืนกลางยืนกลางหลุมไม่ต้องทำอะไรเลยยืนเฉยๆแล้วก็รอ
ไปไหนละ เฮ้ย
แล้วก็บิน ลงไป ไม่ได้ลงล่างนะไอ้สัตว์
อ้าว มันดับไปแล้วอ่ะ
อาจจะบอกนะมึงไม่ได้บิน
บินบินเดี๋ยวมา
มาตรงไอ้เนี่ยจะมีจิ๊กซอว์ให้แก้ปริศนา มีห้องเดียวอ่ะ
เจอแล้ว
อ่า อันนี้จะแก้ได้อยู่มั้ง ไม่ยาก
เอ้านึกว่าต้องเหยียบแท่น มันเป็นรูปอะไรอ่ะปลาบู่เหรอ
ปะครับปะครับ
สคริปต์ได้นะ โอ้โหสี่แห่งเลยเหรอ
อืม
แล้วปลด ของน้ำได้แห่งหนึ่งแล้ว Puzzling When with อ้าวแล้วมันก็ปลดได้อีกคืออะไรวะ ไม่ต้องปลดแล้วมั้งก็ทำได้แล้วนี่
ตรงแล้วไง
แค่นี้ใช่ไหม
อืม แล้วกลับไปหาหน้าที่เดิม
จะบินข้ามไปยังไงวะ
มาจน
บินข้ามไปไหม
มายืนตรงริมๆอ่ะ
อ๋อฮะ
มายืนตรงริมๆใช่ไหมมันเห็นกล่องกล่องอยู่ตรงหน้าผา
อ๋อ
มึงบินลงไปหากล่องก่อนนะ
อ๋อมันปีนได้นี่เนาะ
อืม ไปเอากล่องก่อน
ไม่ต้องสิบเอ็ดโกเลย โอ้ย เสร็จละ
Doing your own research?
<sighs> ไปค้นหามาเรียบร้อยเลยใช่ไหม แน่นอนผมไปเจอ puzzle มาด้วยแหละ เป็นรูป อ่าปลาบู โอ้ตกใจเลยเหรอ
Oh. Back to my study.
เรียบร้อยกูได้น้ำซุปมาแล้ว ขอบคุณที่เหนื่อยนะ ไปละ ผมไม่ได้พลังวิเศษอะไรเลยเหรอ
เข้าไป